สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับส้มนะคะและบันเทิงรอบวันค่ะบันเทิงรอบวันวันนี้นะคะข่าวแรกค่ะคือข่าวของแหม่มอลิสาขจรชัยกุลค่ะหลังจากที่เจอวิกฤตนะคะทำให้ชีวิตของนักแสดงคนนี้ห่างหายจากวงการไปนานหกปีโดยนักแสดงสาวนะคะก็ได้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหายไปเพราะว่าป่วยเลยต้องหันไปดูแลตัวเองและยึดอาชีพขายอาหารค่ะจนเมื่อเรื่องราวของเธอนะคะถูกนำเสนอผ่านสื่ออีกครั้งทำให้ผู้ใหญ่ในวงการกลับมาทาบทามเธอให้เล่นละครค่ะ
หลังเคยมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าชีวิตของนักแสดงสาวแหม่มอลิสาขจรชัยกุลที่เคยโด่งดังต้องผกผันไปเปิดร้านขายข้าวแกงเพราะเจอมรสุมชีวิตหนี้สินจากวิกฤตเศรษฐกิจ และมีโรคภัยรุมเร้าอย่างเช่นรูมาตอยด์ความดันสูงไขมันในเส้นเลือดสูงรวมถึงอาการโยโย่เอฟเฟกต์ที่เกิดจากการใช้ยาลดความอ้วนจนทำให้ห่างหายไปจากวงการนานถึงหกปี ซึ่งต่อมาเรื่องราวชีวิตของเจ้าตัวก็ได้รับการเปิดเผยผ่านการสัมภาษณ์ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ล่าสุดแหม่มอลิสาได้รับโอกาสจากผู้จัดละครทางช่องสามกอบสุขจารุจินดาชักชวนให้กลับมาเล่นละครเรื่องเจ้าจอมซึ่งจัดพิธีบวงสรวงเปิดกล้องกันไปแล้ว โดยเธอก็ยอมรับว่าคิดถึงงานละครเช่นกันและสิ่งที่กังวลตอนนี้ก็คือเรื่องของน้ำหนักที่ค่อนข้างมากนั่นเองค่ะ
ถ้าเรื่องเนี้ยคือคือพี่กอบพี่กอบเขาดู วี ไอ พี ย้อนหลัง เขาก็ไปหาที่ร้านอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากลับมาเล่นเถอะก็เลยบอกพี่กอบหนูไม่ผอมนะ เพราะว่าด้วยสุขภาพหนูแล้วก็ มันต้องดูแลตัวเองค่อนข้างค่อนข้างเยอะเพื่อให้เราดูแข็งแรง มากค่ะถึงขั้นเป็นแบบว่าโรคจิตอ่ะคุยกับจิตแพทย์แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าใช่เพราะเครียดมากมันมันมันไปลาไปเจอผู้คนหรือแฟนๆหรือบางทีอะโอ๊ยทำไมอ้วนน่ะ เนี่ยเนี่ยแล้วก็ <laughs> ร้องไห้เลยก็มีจนแบบว่ามันกลายเป็นคนเก็บตัวแล้วไม่อยากออกไปเจอใครตอนแรกที่ที่ที่น้ำหนักวื้นขึ้นมาเลยคือเป็นรูมาตอยด์ ถึงขั้นที่เดินไม่ได้อย่างเงี้ยคือเป็นคนที่กลัวหมอกลัวเข็มฉีดยาพอเป็นอะไรก็จะทนอันเนี้ยไม่ดีทนทนจนถ้าวันหนึ่งนะมันไม่ไหว คือแขนเนี่ยมันขึ้นเป็นอีกสิบเท่า แล้วแม่ก็เลยต้องลากลากไปไปโรงพยาบาลหมอก็ต้องเจาะเลือดถึงได้รู้ว่าเป็นเดือนที่แล้วเพิ่งผ่าตัด ก็ได้พัก มันก็หลายๆอย่างมันก็ดีขึ้นเพราะเราได้เราได้พักเยอะโอ้ช่วงแรกก็แย่ค่ะถ้าช่วงนั้นแย่มันเป็นช่วงเหมือนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่แบบว่า จะหยุดหรือจะจะก้าวต่อไปอะไรเงี้ยมันมันพอมันถึงจุดหนึ่งอยู่กับตัวเองมากๆมากๆก็ต้องบอกตัวเองว่าต้องเดินต่อไป จากรายได้ที่เคยมีเยอะแต่พอชีวิตมันล้มตอนนั้นเนี่ยมันมันมันศูนย์เลย ศูนย์ทุกอย่างแล้วมามาหาเอาใหม่ ศูนย์หมด ไม่ว่าธุรกิจอะไรตอนนั้นที่ล้มคลืนคือจบเลยแล้วก็มาตั้งหลักใหม่
ถือว่าช่วงนี้เราต้องแบบตั้งสติในการใช้ชีวิตทุกอย่างให้เรา
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน การใช้ตังค์การใช้คำพูด การใช้อารมณ์อะไรเงี้ยตอนนี้ตัวเองต้องเยอะเยอะมาก
ซึ่งนอกจากงานกับทางช่อง สาม แล้วแหม่มอลิสาบอกด้วยว่าได้รับงานกับทางช่อง เจ็ด อีกหนึ่งเรื่อง ก่อนจะย้ำว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจนรูปร่างไม่เหมือนเดิม ซึ่งเป็นเรื่องที่เธอนั้นค่อนข้างกังวลหากถูกวิจารณ์ และนอกจากโรครูมาตอยด์แล้ว ตอนนี้เธอยังต้องดูแลตัวเองจากอาการป่วยโรคความดันสูง และมดลูกคล้อยต่ำลง เพราะยกของหนักจากการทำร้านอาหาร โดยเพิ่งจะผ่าตัดรักษาไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ
หลังจากที่พักงานไปทำหน้าที่คุณแม่อยู่สักระยะค่ะทำให้นักแสดงสาวจีจ้าชิยานิดนะคะ กลับมาพร้อมกับข่าวการเซ็นสัญญากับบริษัทเอเชียยูไนเต็ดเอนเตอร์เทนเมนต์ลิมิเต็ดเอเจนซี่ที่เฟ้นหานักแสดงเอเชียไปร่วมงานในต่างประเทศค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีจีจ้าแล้วนะคะ ก็ยังมีนักแสดงประเทศลาวอเล็กซานดราที่ดาววันบุญช่วยร่วมเซ็นสัญญาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
จีจ้าชิยานิตวิสมิตานันท์ในมาดของสาวสวยสะพรั่ง เดินทางมาร่วมแถลงข่าวเซ็นสัญญากับบริษัทเอเชียยูไนเต็ดเอนเตอร์เทนเมนต์ลิมิเต็ดซึ่งเป็นเอเจนซี่ที่เฟ้นหาศิลปินนักแสดงของเอเชีย ไปร่วมงานในแวดวงอุตสาหกรรมบันเทิงต่างประเทศ ในขณะที่นางเอกนักบู๊จีจ้า ได้เซ็นสัญญาทำงานกับเอเชียยูไนเต็ดเอนเตอร์เทนเมนต์ลิมิเต็ดเป็นเวลา ห้า ปี และเตรียมประเดิมผลงานในหนังบู๊ร่วมทุนไทยเกาหลีญี่ปุ่น โดยจะมีซูเปอร์สตาร์จากเกาหลีลีบยองฮุน ที่มีผลงานเรื่อง จี ไอ. Joe ร่วมแสดงด้วย ส่วนประเด็นที่ถูกวิจารณ์ว่าการตัดสินใจของจีจ้าอาจไม่ต่างจากครั้งที่จาพนมโบกมือลาค่ายปลุกปั้นสหมงคลฟิล์มหรือไม่ ซึ่งนักแสดงสาวเผยว่าเป็นการจากกันด้วยดีกับต้นสังกัดเก่า ซึ่งหมดสัญญากันมาสักระยะหนึ่งแล้ว อีกทั้งในช่วงนั้นตนจำเป็นต้องพักงานเพื่อทำหน้าที่คุณแม่ และยังสามารถร่วมงานกันได้หากมีโอกาส
สัญญากับสหจ้าหมดไปตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วแล้วค่ะ หมดเรียบร้อยแล้วไอ้ที่ว่าไม่ได้ต่อกับสหตอนนั้นมันมีเหตุผลด้วยว่าที่จ้าเพิ่งผ่าตัดคลอดน้องค่ะเพิ่งผ่าตัดคลอดน้องแล้วเหมือนกับสภาพร่างกายยังไม่พร้อมแล้วประจวบกับว่าสัญญาหมดพอดีค่ะ ครบสิบปีพอดีเลยจากของสหมงคลอะไรเงี้ยค่ะเราทำงานให้เสียได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเราเพิ่งคลอดน้องเราก็อยากไปดูแลน้องให้เต็มที่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะคุณเสียเข้าใจก็เลยบอกเออไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าถ้ามีงานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เรียกใช้ได้เสมอนะเรียกใช้จ้าได้ตลอดนะเสียก็โอเคอะไรเงี้ยค่ะ
และนอกจากนักแสดงสาวชาวไทยก็ยังมีนักแสดงจากลาวที่คนไทยคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี อย่างอเล็กซานดราที่ลาวันบุญช่วยที่เซ็นสัญญาเข้าสังกัดในครั้งนี้ด้วย
แนวใดก็ได้กลับมาแล้วเต็มโตอยู่ในวงการแล้วก็ดีใจแล้วก็อยากจะฝากฝังโตของซันดราเองแล้วก็ผลงานเพลงที่จะออกมาให้อยู่ในอ้อมกอดอยู่ในหัวใจของทุกๆคนให้ได้แบบซอยสนับสนุน
โดยในงานเซ็นสัญญาครั้งนี้ ทั้งสองสาวก็ต้องปรับลุคให้เป็นสาวสวยเซ็กซี่มากขึ้น เพื่อเปิดตัวให้พร้อมกับการร่วมงานในตลาดบันเทิงต่างประเทศ สำหรับบริษัท เอเชีย ยูไนเต็ด เอนเตอร์เทนเมนต์ ลิมิเต็ด เป็นเอเจนซี่ที่เฟ้นหานักแสดงในเอเชียเพื่อส่งไปร่วมงานระดับโลก ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีนักแสดงสาวชาวไทยเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดแล้วนั่นก็คือหญิงรัฐาโพงาม ที่กำลังจะทำผลงานเพลงกับโปรดิวเซอร์ชื่อดังระดับโลกไวท์เคลฟชอง
เป็นอีกหนึ่งก้าวความสำคัญนะคะของศิลปินมากความสามารถค่ะ ไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุลที่ลุยงานเพลงแบบเดี่ยวนะคะ เต็มรูปแบบกับการเปิดตัวมินิอัลบั้ม Mike D. Angelo ค่ะ ที่ลุยงานเพลงทั้งหมดนะคะ ทุกขั้นตอนการผลิตพร้อมกับเปลี่ยนลุคให้ดูเป็นสากลมากขึ้นเอาใจทั้งแฟนๆชาวไทยและก็ต่างชาติค่ะ
หลายปีในวงการบันเทิงของนักร้องนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นงานเพลงหรืองานแสดง อย่างไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล ที่ล่าสุดเปิดตัวงานเพลงเดี่ยวแบบเต็มตัวเป็นครั้งแรก ในชื่อไมค์ ดีแองเจโลที่เซ็นทรัลพระรามเก้า ซึ่งบรรยากาศก็อัดแน่นไปด้วยเหล่าแฟนคลับ รวมถึงแฟนคลับชาวจีนก็บินมาให้กำลังใจหนุ่มไมค์กันถึงที่ โดยผลงานเพลงในรูปแบบมินิอัลบั้มนี้ นักร้องหนุ่มได้ลงมาควบคุมการผลิตเองทุกขั้นตอน ทั้งการเลือกเพลง คิดเมโลดี้ รวมถึงกำกับมิวสิกวิดีโอเองอีกด้วย ซึ่งงานเพลงชุดนี้แตกต่างจากที่ผ่านมาแบบสิ้นเชิง ทั้งการแหวกลุคและแนวดนตรีที่ดูสากลมากขึ้น เอาใจแฟนเพลงทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งมินิอัลบั้มชุดนี้มีทั้งหมด สาม เพลง ทั้ง Break You Off Tonight ที่เป็นแนวสากลเซ็กซี่เซ็กซี่ และอีก สอง เพลงคือ Oh Baby I และให้ฉันได้เป็นผู้ชายที่รักเธอ ที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์วุ่นนักรักเต็มบ้าน หรือ Full House เวอร์ชันไทย ที่หนุ่มไม้แสดงนำคู่กับสาวออมสุชามานายิ่ง ที่ฝ่ายหญิงก็ทำเซอร์ไพรส์ขึ้นไปมอบดอกไม้แสดงความยินดีให้กับหนุ่มไม้บนเวที ทำเอาแฟนคลับฟินไปตามๆกัน
คือโปรเจกต์นี้ไมค์คุมทั้งหมดครับผมไม่ว่าเป็นเพลงดนตรีเอ่อ เอ็ม วี กำกับดูแลพวก budget ดูแลพวกคือบริหารทุกอย่างแล้วก็ photobook นี่ไมค์ก็เป็นคนเอ่อคิดคอนเซปต์พวกขาวดำหรือว่ารูปต่างๆไมค์ก็เป็นคนไปนั่งเลือกเองแล้วก็พวกกราฟิกด้วยครับผม
พอมาทำเบื้องหลังเองยากไหมคะ พอมาคุมเอง
ทำเบื้องหลังเองยากไหมเหรอครับก็ยากนะครับคือมันก็ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับแต่มันก็ดีเพราะมันทำให้เราเข้าใจคนเบื้องหลังมากขึ้น แรงบันดาลใจมาจาก Full House นะครับคือเพราะว่าด้วยด้วยความที่พอได้ใน Full House เสร็จไมค์ก็บอกว่า ขอพี่อนันดาว่าพี่อนันดาไมค์อยากจะทำเพลงพี่อนันดาก็เลยให้ budget มาประมาณหนึ่งประมาณก้อนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อไมค์ก็ต้องดูแลบริหารแล้วก็ทำให้ได้ตามที่อยู่ใน budget ด้วยอะไรเงี้ย ไม่ได้คาดหวังครับผมคือจริงๆผมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากครับผมแล้วก็ ไม่ไม่คาดหวังอะไรเลยอย่างนี้ดีกว่าแม้กระทั่งตอนนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแต่ ผมมีความสุขกับปัจจุบันในตอนนี้ที่มันเป็นอยู่ที่ที่คนให้กำลังใจเยอะขนาดนี้แล้วก็ คือเอ่อคือดีใจครับวันนี้ดีใจมากๆเลยที่ที่คนมาเยอะขนาดนี้คือ ไม่รู้ว่ามันมันต้องพูดยังไงแต่ว่ามันมันเป็นความรู้สึกที่แบบขึ้นโชว์แล้วตื่นเต้นเหมือนแบบสนุกมากๆเลยครับ
เรียกได้ว่าหนุ่มไมค์เองทุ่มเทแบบจัดหนักให้กับผลงานเพลงเดี่ยวครั้งแรกนี้เป็นอย่างมาก ลงมือเองทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง และนอกจากผลงานทั้ง สาม เพลงในมินิอัลบั้มชุดนี้ ยังมีอีกหนึ่งความพิเศษที่มาพร้อมกัน คือ photobook ไมค์ ดิแองเจโล ที่รวมรูปเท่ๆของหนุ่มไมค์หลากหลายอิริยาบถมาให้แฟนเพลงทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวคราวทางด้านวงการบันเทิงบ้านเรากันต่อและบันเทิงต่างประเทศในบันเทิงรอบวันค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของบันเทิงรอบวันนะคะช่วงนี้เรามาอัปเดตข่าวคราวทางด้านวงการบันเทิงบ้านเรากันต่อค่ะอัดเต็มไปด้วยคุณภาพจริงๆนะคะสำหรับศิลปินผู้อยู่ในเส้นทางสายดนตรีมานานกว่า สามสิบ ปีอย่างอดีตสมาชิกวงเฉลียงจุ้ยสุบุญเลี้ยงที่เพิ่งจัดหนักจัดเต็มนะคะด้วยการขนเพลงฮิตกว่า สามสิบ เพลงในคอนเสิร์ตศุ บุญเลี้ยงมีมิตรสหายอยู่รายทางที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับคอนเสิร์ตของศิลปินผู้อยู่ในเส้นทางสายดนตรีมานานกว่า สามสิบ ปี อย่างอดีตสมาชิกวงเฉลียงจุ้ยสุบุญเลี้ยง หลังจากต้องเลื่อนการแสดงไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้มาในชื่อสุบุญเลี้ยงมีมิตรสหายอยู่รายทาง ที่เป็นการรวบรวมเพื่อน พี่น้องในวงการเพลง โดยเฉพาะคนเบื้องหลังมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตครั้งนี้ สุบุญเลี้ยงเป็นที่รู้จักจากการเป็นสมาชิกวงเฉลียง กลุ่มตัวโน้ตอารมณ์ดีที่สร้างตำนานของประเทศไทย หลังจากแยกตัวออกจากวงเฉลียงยังคงมีผลงานเพลงเดี่ยวออกมาหลายผลงาน เช่นเพลงภูเขาทะเล อิ่มอุ่น และงานเขียนในชื่อตัวเอง และนามปากกา สมจุ้ยเจตนาน่าสนุก โดยบรรยากาศคอนเสิร์ตในครั้งนี้ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เจ้าของคอนเสิร์ตจัดเต็มไม่เบา เล่นยาวไม่มีเบรกเกือบ สามสิบ บทเพลง ที่ขนเพลงฮิตมาฝากแฟนๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงเที่ยวละไม เติมใจให้ คิดถึงอย่างแรง ก่อนที่สองคนดนตรีอย่างพยัคฆ์ภูวิชัย จะมาร่วมแจมในเพลงบลูคาเฟ่กับหัวใจนำทาง และปุ้มพงพรมสนิทวงศ์ณอยุธยาในเพลงห่วงใยกับนิทานความรัก นอกจากนี้ศิลปินหนุ่มใหญ่วัย ห้าสิบเอ็ด ปียังมีบทเพลงที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน โดยได้แต่งขึ้นมาใหม่ในช่วงที่คอนเสิร์ตถูกเลื่อนไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว และนำมาเล่นเป็นบทเพลงพิเศษให้กับแฟนๆ กับเพลงแพร่พอเพียง เรียกได้ว่าปิดคอนเสิร์ตด้วยความประทับใจจากศิลปินผู้ที่เดินบนถนนสายดนตรีมานานกว่า สามสิบ ปี อย่างสุบุญเลี้ยง ที่ไม่ว่าจะนานแค่ไหน แต่คุณภาพก็ไม่ได้หย่อนคล้อยไปตามกาลเวลา น้ำเสียงและความไพเราะของบทเพลง ยังคงต้องมนต์สะกดคนดูได้ทุกครั้ง เช่นในครั้งนี้
ดูเป็นช่วงขาขึ้นจริงๆนะคะของพระเอกหนุ่มหนึ่งในสี่จากตัวอาทิตย์อย่างกัวฟู่เฉิงค่ะที่ล่าสุดนะคะมีผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ The Monks และเขาเนี่ยก็ได้รับการทาบทามเป็นหนึ่งในคณะกรรมการการตัดสินรายการเรียลิตี้ชื่อดังถึงสองรายการด้วยกันค่ะ
前並冇法例規定要求護士必須在場。
因為我見佢孤苦無依，想多啲照顧。
請問你係唔係處女？
ก็ไม่รู้ว่ามาฮอตเอาตอนแก่หรือที่ฮ่องกงเขามีพระเอกซุปตาเก่งๆกันอยู่แค่ไม่กี่คนกันแน่ แต่หลังจากที่แอรอนกัวฟู่เฉิงหนึ่งในตำนานจตุรเทพออกมายืนยัน ว่าตัวเองตั้งใจที่จะร่วมแสดงในภาคต่อหนังดัง The Monkey King แล้ว ล่าสุดยังมีรายงานว่ากัวฟู่เฉิงยังเตรียมที่จะมีผลงานหนังใหม่เป็นแนวศิลปะป้องกันตัว เตรียมชนโรงในรูปแบบ ทรี ดี ให้สาวกแฟนคลับได้ชมกันด้วยเรื่อง The Monk โดยพระเอกฮ่องกงคนเก่งของเราจะได้ร่วมงานกับผู้กำกับชาวจีนคนดังเฉินไข่เกอจากหนังดังตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทั้ง Farewell My Concubine The Promise และอีกมากมาย ซึ่งเป็นการดัดแปลงจากนิยายขายดี The Monk Comes Down to the Mountain ซึ่งหนัง The Monk นักบวชสู้ประดุงความยุติธรรมสามมิติเรื่องนี้ยังร่วมด้วยดาราดังๆเพียบ ได้แก่หวังเป่าเฉียง หลินจือหลิง ฟานเว่ย เวนเนสวู เจซี่ชา และแดนนี่เฉินวางกำหนดฉายเอาไว้เป็นปีหน้า สองพันสิบห้า นี้แล้ว อีกข่าวหนึ่งที่ยืนยันว่าพระเอกขายดีกัวฟู่เฉินคนนี้มาฮอตเอาตอนแก่ก็คือเขาเพิ่งจะได้รับการยื่นข้อเสนอ ให้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินรายการเรียลิตี้เต้นระเบิดฟลอร์ So You Think You Can Dance เวอร์ชันแดนมังกรด้วยค่าตัวที่สูงถึง สามสิบ ล้านหยวน หรือเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อหนึ่งซีซั่นฟังแล้วหลายคนอาจจะอ้าปากค้างแต่บอกเลยว่าระยะหลังมานี้ อุตสาหกรรมบันเทิงโดยเฉพาะรายการเรียลิตี้ของจีน พร้อมที่จะทุ่มเงินจ้างดาราดังๆ แบบไม่อั้น ก่อนหน้านี้โจเหวินฟ้าเองถูกยื่นข้อเสนอให้ร่วมเป็นกรรมการตัดสินรายการ China's Got Talent สนนราคา ห้าสิบ ล้านหยวนหรือกว่า สามร้อย ล้านบาท The Voice of China ทาบทามสองจตุรเทพหลิวเต๋อหัวและจางเซียโหย่ด้วยราคา สี่สิบ ล้านหยวน หรือราว สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทมาแล้ว แต่ก็ได้ถูกปฏิเสธไป เนื่องจากแต่ละพระเอกขั้นเทพที่ว่ามาต่างก็มีคิวแสดงที่แน่นเอียด เหลือก็แต่กัวฟู่เฉิงคนนี้ที่ยังไม่รู้ว่าจะ say yes หรือ say no กับรายการ So You Think You Can Dance เวอร์ชันจีนที่เพิ่งจะเชิญมา เรียกว่าหลังจากมีข่าวไล่ตามส่องนางแบบอ้อๆตอนนี้กัวฟู่เฉิงก็มีแต่ข่าวพาดหัวเรื่องงานทั้งสิ้น งานเนี่ยก็ไม่รู้ว่าฮอตจริงหรือพยายามจะกลบเกลื่อนเรื่องฉาวกันแน่ เรียกน้ำย่อยก่อน comeback ของสาวๆวง Crayon Pop เจ้าของเพลงฮิตท่าเต้นฮอตและ costume ฮาๆแต่น่ารักจากเพลงบาบาบาล่าสุดพวกเธอได้ปล่อยทีเซอร์เพลงจังหวะสนุกๆ ที่มีชื่อว่าโอ้ยออกมา ซึ่งเท่าที่เห็น เอ็ม วี จะมีฉากหลังเป็นงาน prom หรืองานเต้นรำที่หนุ่มสาวแต่งสวยแต่งหล่อมารวมตัวกันเพื่อออกสเต็ปแดนซ์และแน่นอนว่าสาวๆ Crayon Pop เองก็เปิดตัวมาด้วยชุดราตรีแสนสวย แต่งานนี้ไม่รู้ว่าพอ เอ็ม วี ตัวเต็มออกมาแล้วจะยัง keep look กันไหวหรือเปล่า แต่แน่นอนว่ามีท่าเต้นน่ารักออกมาให้ได้เต้นตามกันอีกชัวร์กำหนด release เมษายนนี้เอาไว้สาวก K-POP และ Crayon Pop มารอติดตามไปพร้อมๆกันกับเรากันแล้วกันค่ะ
ปิดท้ายบันเทิงรอบวันวันนี้นะคะด้วยข่าวของ Lady Gaga ค่ะได้แจ้งข่าวไปยังสาวกแฟนๆของเธอว่าทัวร์คอนเสิร์ตที่แคนาดาและก็อเมริกาเหนือในเดือนมิถุนายนนี้จะมี ห้า สาววง Crayon Pop นะคะมาร่วมโชว์ในครั้งนี้กันด้วยเราไปติดตามข่าวนี้ในบันเทิงต่างประเทศกันนะคะพร้อมช่วงหน้ากีฬารอบวันรออยู่กับพี่อาร์มค่ะ
ศิลปินสาวตัวแรงเลดี้กาก้าทวีแจ้งข่าวดีทั้งสำหรับเหล่า Little Monster แฟนเพลงของเธอเองรวมถึงสาวก K-pop โดยเฉพาะของวง Crayon Pop แห่งเพลง Blah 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 ว่าทัวร์คอนเสิร์ตในแคนาดาและอเมริกาเหนือของเธอ ระหว่างเดือนมิถุนายนจนถึงกรกฎาคมนี้ ห้า สาว K-pop เจ้าของแทร็กฮิตแทร็กป่วงแห่งปี สองพันสิบสาม อย่าง Blah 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 จะมารับหน้าที่เป็นโชว์เปิด Opening Act ให้กับทัวร์คอนเสิร์ตนี้ของ Lady Gaga ขณะที่กำหนดคัมแบ็กในเกาหลีที่ Crayon Pop ขอสลัดลุคสาวน้อยกับหมวกกันน็อกนั้นแจ้งกันไปแล้วว่าไม่เกินกลางเดือนเมษายนนี้มาแน่ๆค่ะ นอกจากข่าวดีของ Crayon Pop แล้วล่าสุด หมวย Ga In ศิลปินสาวตัวแรงสมาชิกวง Brown Eyed Girls ก็ขอเอาอกเอาใจแฟนเพลงผู้ติดตามผลงานโซโล่เดี่ยวของเธอกันด้วยอีกหนึ่งมิวสิกวิดีโอของซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่า A Tempo ตัวเพลงฟังสบายโชว์น้ำเสียงใสกับเนื้อหาคนขี้อายที่หวังอยากจะมีประสบการณ์รักเพลงนี้ถือเป็นการสลัดลุคสุด X แสนฮอตในหลายเพลงจากนี้อัลบั้มล่าสุด Truth or Dare ของ Ga In เลยด้วย และอีกหนึ่งเพลงใหม่เอี่ยมก็คือ Without You จากมิเชลลีหรือลีมิเชลสาวลูกครึ่งผิวสีซึ่งเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาจากเวทีประชันความสามารถเฟ้นหานักร้อง K-pop Star ซีซั่นแรกเมื่อปี สองพันสิบสอง รุ่นเดียวกับลีไฮและพักจีมินนั่นเอง โดย Without You แทร็กโชว์พลังเสียงกับเนื้อหาการต่อสู้กับอดีตและชาติกำเนิดของตัวเองเพลงนี้คือผลงานเดบิวต์ในฐานะนักร้องอาชีพอย่างเป็นทางการของมิเชลลี ซึ่งฟังดูแล้วเธอก็น่าจะสอบผ่านฉลุยในฐานะสาวน้อยเสียงคุณภาพอีกหนึ่งคนของวงการเลยทีเดียวล่ะ ว่าไหมล่ะคะ
都会去死！哦，我憋好久了，因为他一直是说他想要突破这个角色，叫我们尽量不要叫他都教授。
มีบางส่วนบางตอนของความสนุกสนานชวนกรี๊ดกราดจากงานแฟนมีตติ้งเอเชียทัวร์ครั้งแรกของพระเอกกิมจิสุดฮอตคิมซูฮยอนหรือโทเมเนเจอร์ที่ไต้หวันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากกันจะเห็นว่ารื่นเริงบันเทิงใจกันตั้งแต่งานแถลงข่าวพบสื่อกันเลยไปจนถึงการจัดเต็มในแฟนมีตติ้งจริงๆก็ถือเป็นการนับถอยหลังในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนแฟนๆในไทยจะได้สัมผัสของจริงจากแฟนมีตติ้งตัวไข่เกลี้ยงงานนี้กันในบ้านเราสัปดาห์นี้ซึ่งซุปเปอร์บันเทิงไม่พลาดไปเก็บบรรยากาศมาฝากกันแน่ๆค่ะและก็ยังไม่หมดข่าวดีที่พูดได้ว่ามีกันเป็นรายวันกันเลยทีเดียวสำหรับพระเอกแสนฮอตคิมซูฮยอนคนนี้เมื่อล่าสุดมีข่าวเขาได้กลับมาประกบนางเอกยายตัวร้ายจนจีฮุนหรือชอนจียอนคู่ขวัญจากทั้งซีรีส์ You Who Came From the South รวมถึงหนัง The Thieves กันอีกครั้งในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ของโทรศัพท์มือถือ Samsung Mobile ในจีนแดนมังกรกับค่าตัวรวมทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท งานนี้ข่าวบอกต้องเผชิญหน้ากันอย่างจังกับลีมินโฮหรืออีมินโฮแบรนด์แอมบาสเดอร์ของทางฝั่ง แอล จี China คู่แข่งจากชาติเดียวกันที่เพิ่งจะฟันค่าตัวจากงานนี้ไปประมาณ สี่สิบสามจุดห้า ล้านบาทแบบโซโล่โชว์เดี่ยวก็เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อเพราะทั้งลีมินโฮและคิมซูฮยอนนั้นล่าสุดคือสองหนุ่มผู้คว้าอันดับหนึ่งและสองจากโพดาราหนุ่มกิมจิสุดฮอตในหมู่แฟนชาวจีนไปหมาดๆนั่นเองแหละนะคะ
I love you, I need You.